อันนี้คือกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ป้าคือต่างชาติค่ะ
ต่างชาติ
ชาติไหน ชาติไหน
ซาดซั่ว
คนนี้ก็มีอู้ดัก
<laughs> ตื่นเต้น ดูเวลการอาปากนะ
เดี๋ยวจะพาไปนอนนี้โฮสเทล
เฮ้ย
ไปนอนรวมกันแบบ ที่นอนรวมกันกับพวกแบบชาวต่างชาติเยอะๆอะ
เฮ้ย
จริงๆ จะได้แบบเพื่อนใหม่
แล้วก็
feel เพื่อนใหม่ด้วย
ตื่นมาอีกทีเมียกูหายไปไหนวะ
ไปอยู่กับชาวต่างชาติ
ไปอยู่กับต่างชาติ ไอ้มั่วไปหมด
ฮัลโหลบีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ โน้ตครับ
อันนี้คือดูพี่คันเลงกับพี่จองมากเกินไป
ครับ วันนี้เราสองคน
เขาเส้นต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นทริปเอ่อเดอะแก๊งใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
เอาวันนี้นะคะเป็นทริปกับเดอะแก๊งเราอยากทำคลิป vlog นะคะ ในทริปนี้เราก็เลยมาเปิดคลิปกันที่ปั๊ม
Walk อู้ walk ลิง ลิง walk
อันนั้นมัน vlog
<laughs> เหรอ
โอเคทุกคนก็วันนี้นะคะ ก็จะมีช่องระฆังแมมมอสนะคะนิวเดย์นะคะ แล้วก็รุ่นพี่อีกสองคนที่เราจะไปกันในแก๊งนี้เนาะ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่า คลิปนี้ก็ vlog vlog สบายๆค่ะ
ตอนนี้มาถึงเราก็อยู่กันที่ปั๊มนะครับ
สไตล์แอ็คสะเด็ด โอเค
ผมจะไปสั่งอเมริกาโน่เย็นไม่หวาน
ตามรอยพี่คาเรนกับพี่จองใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ไปทุกคนไปสั่งกาแฟกันค่ะ let's go หนูเอาชาเย็นปัด ชึบปล่อยฉุบไหมใครแพ้จ่าย
เอามาดิ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอบคุณมาก
มาสั่ง
เอา black coffee ครับ เย็นไม่หวานครับ
แล้วก็เอาชาเย็นปั่นค่ะหวานปกติ โอเค คนแพ้จ่าย ไป โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ตุนเสบียงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เพื่อที่จะเดินทางไปไหนเธอ เขาค้อ ไป
ตุน
ลุยเดี๋ยวกินข้าวบนรถนี่เลยค่ะ ไปค่ะ
ไปโกโก้
go go ติดพี่จองกับพี่คาเรนมากเลยนะคะ บอกให้พี่รู้ไว้เลยว่าหนูเป็น เอฟ ซี ตัวยงพี่มาก หนูสามารถนอนดูพี่ได้ทั้งวันทั้งคืน
ดูเหมือนซีรีส์อ่ะ
โอเคค่ะทุกคน go go เขาค้อค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันกับเด็กแก๊งเรานะคะ ไป let's go ข้าวไก่กระเทียมกับไข่ต้มค่ะ ข้าวบนรถ โตมากับรถ ไม่ใช่ พี่กินเลยไหม
เดี๋ยวก่อนก็ได้ครับ ขอกินอเมริกาโน่เย็นไม่หวานก่อน
วันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกันมั่งอะ
กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ
จัดหนัก
อันนี้ทริปนี้นะคะ เราไปกันทั้งหมด เอ่อสามคืนสองวัน
ใช่ เอ้ยสองคืนสามวัน
สองสองคืนสามวันนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เริ่มเจอกันบ่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เที่ยวด้วยกันนานแล้วนะคะก็เลยแบบ
นานมาก
กลับมาเที่ยวกัน
ก็คือ feel แบบ
คุยพักผ่อน
เออ hang out
ใช่ไหม hang out กับเพื่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ไปเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ เขาค้อนะจ๊ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้เจอผู้ร่วมทริปนะฮะโอ้โหไม่ได้นัดหมาย
ใครอ่ะ ครับ
แล้วใส่สีเดียวเลยโทนเดียวกันอะไรวะเนี่ย
เออว่ะไอ้เหี้ย
เออ มาไงวะ
ไปไงวะเนี่ย
ถึงพร้อมกันเลย
ออกมากี่โมงพอดีกันแหละ
อันนี้เจอดาราฮะ
ธรรมดา
มอสที่ร้องสีมือนีสีสีอะไรน่ะ
แล้วมาขับบินนั่นน่ะ
<laughs> เอ้าคนละคนเหรอ
เออ
อันนี้มอสอะไร
คนละมอส
เอ้าทักผิดคนบ้าจัด เจอนี่จะสาอ๋อคนละมอสใช่ไหม
คนละมอส
เออ เอาครับทุกคนตอนนี้ก็ มันจะมีคนหนึ่งห้าวพักเดียวแหละ ท้ายที่สุดเขาก็จบแบบนี้ นะฮะ คนเดียว ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาแล้วนะครับผม เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยปลุก หลับสิครับ รออะไรล่ะครับ จังหวะนี้ โอเค เดินทางกันต่อครับ
เย้ ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะเนี่ย
จะถึงแล้วจ้ะ
จริงเหรอ อีกกี่นาที
อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง อันนี้หนูหลับยาวมาก มีเป็นคนที่นั่งรถแล้วหลับตลอดอยู่แล้ว โอเค อีกครึ่งชั่วโมง โกโก้
โก้
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะเฮ้ยแต่อากาศเย็นนะ หนูเปิดกระจกเมื่อกี้นะ ไป โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่พักที่เราจองแล้วไป เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงก่อนแก๊งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดอะแก๊งเรากำลังตามมาใช่ไหมโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเช็คอินก่อนนะคะ วันนี้เราพักกันที่เขาค้อเบเบนะคะนี่ พร้อมไหมคืนนี้ เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรนะหมากระทุ
หมูกระทะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูห้องกัน โอเค ถึงที่พักแล้วนะคะ
ไป
ไปห้อง
ถึงแล้วฮะ
ถึงนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ อ่ะ ถึงห้องพักแล้วนะคะ นี่ก็คือห้องพักของเราเป็นห้องโครซี่นะคะ
ว้าว สวยมาก
ใจฟูใจฟู
ใจฟู
ทุกคนวิวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วิจะถ่ายห้องให้ดูดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันมืด
แล้วก็ ภารกิจต่อไปกินหมูกระทะ
ไป
ไฮ
ไฮ
ถึงแล้วครับ
เรามากันที่ร้านอะไร Status Camping Status ทู
อืม
Camping
ครับ
มันจะเป็นร้านที่แบบนั่งกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะ ไป
อืม ไป
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ยังไม่ครบนะคะ ก็ขาดแมมมอสแล้วก็นิวเดย์นะคะ
โกโก้
โกโก้ไป อืม
โอ้ เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โกโก้ทั้งทางอ่ะ
ไม่เราถามก็สามห้องนี้ก่อนไง standard ก่อน
มาช้าโดนเขา
ซ่อม
แล้วโดดน้ำอ่ะ
ซ่อมซ่อม
ซ่อม ซ่อมเลย
ขอขอขอนะวันใหม่
อ่ะ เนี่ยแต่เพื่อนก็อยู่นู่นอ่ะ
โอเคครับ
Say hi
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับวันที่สองครับ
วันนี้ก็ชิวๆเพราะเมื่อคืนหนัก
เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายเพราะว่าก็ดื่มเหมือนเดิมนะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายถ่ายแค่ บรรยากาศร้านหมูกระทะมานะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับคุณบีครับ
หิวข้าวด้วย
ก็คือตื่นมาก็แดดใกล้หายหมดแล้วกว่าจะอาบน้ำแต่งตัวก็แดดหมดแล้ว
จริงๆไอหิวข้าวคิดว่าที่โรงแรมที่พักอะสั่งข้าวได้แต่ว่าครัวเปิดห้าโมงครึ่ง
อืมเปิดเย็นเลย
ห้าโมงเย็นซึ่ง
ตอนนี้ก็เลยต้องไปหาร้านข้าวกินนะครับ
แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆพี่ๆไปกินข้าวกันหมดแล้วนะ
ไปหมดละ
มีแต่เราสองคนที่ยังไม่ได้ไปกินข้าวเลยเดี๋ยวไปหาอะไรกินเธออยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินพวกกะหล่ำผัดน้ำปลาอะไรอย่างงี้ได้ไหม
หนูอยากกินอะไรแซ่บๆ
signature ของเขาค้อเขา
หนูอยากกินอะไรแซ่บๆแบบพวกแบบส้มตำหรือว่าแบบ
เฮ้ย บ้ามันจะมากินพี่ได้ไงมันจะบ้าบอคอแตกกันเลยทีเดียวเชียว
ไปเถอะไปหาอะไรกินดีกว่าเพราะว่าเย็นแล้วเดี๋ยวมันจะมืด
ครับเดี๋ยวผมก็จะไปสั่งกาแฟกินนะครับทุกคน
ไปค่ะ โกโก้
โก้ ครับวันนี้ก็ ถึงร้านอาหารครับ
ใช่
คุณบีสั่งอะไรครับ
อยู่ครัวลุงเบิร์ตเขาค้อค่ะก็สั่งข้าวแล้วก็ส้มตำเพราะอยากกินของแซ่บมากๆต้มแซ่บกระดูกอ่อนไหมซด
เอาได้หมดอ่ะ
อ่า
นะคะกระดูกอ่อนหมดเป็นไก่บ้านได้ไหม
อ๋อไก่บ้านหนูไม่ชอบ
ไม่เหนียวนะคะ
เหนียวไหมเอาไหม
จะเป็นไก่คล้ายๆไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะอร่อยนะ
เอาไหมเธอ
ได้หมด
หรือว่าจะต้มยำทะเล
ค่ะ
ทะเลก็ได้
อาขีต้มยำทะเลดีกว่า เอาส้มตำไหม
อันนี้มีสมาชิกมาเพิ่ม
อันนี้ส่งก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวขออีกใบหนึ่งให้เพื่อนนะคะ
ข้าวเหนียวเรามีนะคะ
เอาหนูเอาขนมจีน
น้ำยาอะไร
ไม่ไม่ขนมจีนเปล่าๆ
น้ำขนมจีนเปล่านะคะ ได้รอสักครู่นะคะกับบริการตัวเองนะคะ
ได้ค่ะ
ขอออเดอร์เพิ่ม
เสิร์ฟค่ะ
สุดยอดเลยอเมริกาโน่ไม่หวานครับ
เดี๋ยวไอ้ลูกคนไฟถ่ายรูปมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำกับเขาให้เดี๋ยวคนอ๋อที่บริษัทอะไร
ผู้อีสานได้แมนบอ
บอ
ลพบุรีลพบุรีอ๋อบอกอีสาน
ลพบุรี
ลูกคนที่ตามเจ้าอันนี้เนาะบ้านมาไม่เห็นตัวจริงรอเขาเนาะ
ป๊าดคนอีสานคน
อ่ะ
งามครับ
คนบ้านเดียวกันแท้ๆเนาะ
แม่เจ้าแม่นบ่นี่
แม่เจ้า
ใช่เหรอ
ป๊
บอก
อันนี้คือกันเนาะ
าด
ใช่ค่ะ
ป้าคือต่างชาติครับ
โอ้
ตั้งชาติ
ชาติไหนชาติไหน
ชาติซั่ว
เมื่อคนจะไม่ได้อู้ดัก
<laughs> ตื่นเต้น มีโอกาสเขามอสขมเหลาบินก็ไม่พูดอีสานเนาะ
สีมือนี่
สีมานี่ที่ตาโส
ไอ้บ่มีเงินคำกำแก้วดอกลา
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานครับ
เอาทำอะไรคุณโปอ่ะ จะกินได้ไงวะ
อ่าอันนี้กินอะไร
แบบคอฟฟี่น้ำผึ้ง
อ่าต้องกินไม่หวานครับ
ลองเลย
กูไม่หิวครับ
ลองเลยมากูไม่หิวอะไรก็กินอยู่เลย
อืมแต่คือมื้อแรกเนี่ย เดี๋ยวรออาหารครับทุกคน มาแล้วครับขออนุญาตกินข้าวนะครับ
อืม
อ่าอิ่มแล้วโอ้โหเจอด้วยนี่โห หมาเขาค้ออ้าย อ้ายน่ารักจังเลย นี่ อ้าย โอ้โห มาเกาก็มาเกาก็มาเกาก็ โอ้ยมาเกาก็ ไปแล้วนะ ไป ไปไปไปกลับที่พัก โอเคครับตอนนี้ก็ปาร์ตี้กันนะครับก็คือเป็นปาร์ตี้ที่ หมากระทุแล้วกันนะครับ
เฮ้ยเอาไปที่ไหนเปิด
ดีครับดีครับ
กินหมูกระทะค่ะ มึนแน่ มึนแน่
นี่ครับ
กินหมูกระทะค่ะ อะไรวะ อ๋อไอ้นี่ไง
เออลืมสั่งของเต้ยว่ะ มีเดลิเวอรี่ไหม
ส่งนู่นเลยนะ
ไม่อีกนิดเดียวพี่มันส่งถึงแค่ตีนเขาตรงเซเว่น
จะได้ก็จำได้ใส่ไอ้
เสียงชัดป่ะ
สั่งไว้
โอ้โหที่มันใช้แบบว่า
อืม อืม อืม
ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่เที่ยวอ่ะขาย
ไม่ค่อยได้เที่ยว นี่มันไม่มีหลุดเลยวะ
ครับพี่ชาย สวัสดีตอนเช้าครับ
ลง
วันนี้มาอยู่ที่
ม่อนแกะ
มอนแกะ
กาแฟไหมจ๊ะ
เรามากินกาแฟ ที่ทำจากขี้แกะ
ไม่ใช่
เอาถ่ายรูปเหรอ
อ่ะนี่
อุ้ย
อุ้ย ตามตาม
อุ้ย
ลูกโป่งนี่คือยังไงอะ
บุกบุกแพะบุก เอ้ยแกะบุก
แกะ
แกะบุก
อ้วนอ้วน
เอาไปเลี้ยงไหม
ไม่
เอาร้องไง ถ้า
จะถ่ายรูปกันทุกคน
ถ้าชะนีล่ะ
อะไรอ่ะ
หัว
ส่งเดช
ไปถ่ายรูปกันครับโกโก้ อันนี้อาหารแพ้เสร็จแล้วเหรอ คุณบี
ใช่ นอนไม่อ่านยอน
เดี๋ยวมาดูลายต่อไปปะ
ใครนั่นไงนั่นไงดูดูดูน้อง
โหเบียดกูซะขนาดนี้
ลุมลุมลุม
แอบไม่ไม่มีของกิน
แปลงนู้น
นู่นเขากินกันอยู่นู่นเซอร์ไป
นู้น นู้น
ดูเอา มึน
นู้น <laughs> เอาแล้ว นี่นะครับอันนี้คือของขวัญที่ผมจะให้บีกินตอนเช้า
อันนี้มันของแกะ
กิน ดีต่อสุขภาพ
อันนี้ของแกะ
อ่ะลอง
เราลองเอาให้ดิ
อ้าว
อะไรอะ
ไม่ใช่ให้เต้ยดิ
ไม่
อ้าว กินเป็นปะเนี่ยเออเรื่องเยอะว่ะ เนี่ย ไม่กิน ไม่กิน
เสียใจไหม
จะกินหรือไม่กิน เอาได้ไง โอ้โอ้โอ้ โอ้นี่ตัวนี้กิน ตัวนี้กินเออ อ่าอ่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านขนมจีนหิวหิวมาก
ใช่หิวมาก
หิวมาก
ชื่อร้านขนมจีนอะไรเจ็ดเส้นสักอย่างหนึ่งอ่ะไปดูมันเลยหิวมากเร็ว
นี่นะครับ
หิวเกือบตาย
ทรมานคนหิวนะกะจะถ่ายคลิปสักชั่วโมงนึงเก็บฟุต
โอ้โห เก็บเยอะเกิน
โอเคครับลุยครับ โกโก้
ใกล้ ใกล้ ใกล้ไปมั้ย
ใกล้จะกลับแล้ว
อืม วันนี้เราพามากินขนมจีนแม่เส้นสีนะครับ
นี่นะฮะ
อืม บางใจ พี่ แม่ของพี่เนี่ย
อันนี้ดูการกินนะ
ขายทั้งคลิป
โอเค
กินกันน้ำพริกกะปิ เหมือนพี่นนท์เหงาอ่ะ
ดูเวลการอ้าปากนะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับผมทำไมอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ทำไมอ่ะเนี่ยอะไรอ่ะ เนี่ย
กลับแล้วไงจะกลับแล้วไง
ดูดพริกผมหรือไง เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่เนี่ยเวียดนาม
นะ
ฮัลโหลอะไรอ่ะไมโครโฟนหรือไง
มันต้องโฟกัสหน่อยมันต้องถ่ายใกล้ๆ
จะดูดขนจมูกผมหรือไง
เจอที่ที่ไหนครับเวียดนามครับโอเคครับ
เวียดนามครับเวียดนามกับกับครับ
ขอบคุณครับ thank you ครับ
thank you ครับ เดี๋ยวจะพาไปนอนนี้โฮสเทล
เฮ้ย
ไปนอนรวมกันแบบ ที่นอนรวมกันกับพวกแบบชาวต่างชาติเยอะๆ
เฮ้ย
จริงๆ จะได้แบบเพื่อนใหม่
แล้วก็
feel เพื่อนใหม่ด้วย
ตื่นมาอีกทีเมียกูหายไปไหนวะ
ไปอยู่กับชาวต่างชาติ
ไปอยู่กับต่างชาติ ไอ้มั่วไปหมด โอเคครับทุกคน
ก็จบไปแล้วนะคะกับทริปเขาค้อกับเดอะแก๊งนะคะ
ครับ
ก็ สไตล์นี้แหละเวลาเราเจอกันเนาะปีนี้อาจจะได้เจอกันบ่อยหน่อยเพราะว่า
อืม เบลละครังก็เกริ่นไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีทริปอีกเกริ่นไปในคลิปแล้วฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้าไปเที่ยวก็จะทำคลิปแนวนี้แหละ
ในนี้แหละค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะก็
Walk อะไรงี้ อืมแบบดูเพลินๆนะครับทุกคน
โอเคก็ขับรถกลับบ้านกัน
นะฮะ Go go